นักธุรกิจหญิงไฟแรงคุณจิราพรรณ วัชระจินดาพัทธ์นำทัพคว้ารางวัล Manager Award สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวไฟแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะสำหรับคุณจิราพรรณ วัชระจินดาพัทธ์ประธานกรรมการบริษัทจิราพรรณทูเกเตอร์จำกัด บริษัทจัดหาแรงงานคนไทย เดินทางไปทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์และสวีเดน โดยได้รับความไว้วางใจจากแรงงานไทยมาอย่างยาวนาน ช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ในระยะเวลาของการทำงานเพียงแค่ เจ็ดสิบ วันและจากความสำเร็จที่มากมายทำให้ล่าสุด ถูกรับคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล ผู้บริหารธุรกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ Manager Award สองพันยี่สิบสอง จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ จิราพรรณ วัชรจินดาพัฒน์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัทจิราพรรณทูเกเตอร์จำกัดค่ะ
วันนี้มารับรางวัลอะไรยังไงคะ
วันนี้มารับรางวัลนักบริหารธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ ค่ะ ธุรกิจที่ทำนะคะ เป็นธุรกิจที่นำพาแรงงานไทยคนไทยนะคะ ไปทำงานที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับการเก็บผลไม้ป่าในประเทศฟินแลนด์ค่ะ
ธุรกิจเปิดมานานยังคะ
ธุรกิจเปิดมา เก้า ปีแล้วค่ะ แต่ที่จดทะเบียนในระบบรูปแบบบริษัทนี้ ห้า ปีค่ะ
ในส่วนของตัวบริษัทนี่คือจัดส่งไปแค่เฉพาะประเทศฟินแลนด์เอ่อฟินแลนด์หรือว่าไปประเทศอื่นด้วยคะ
เอ่อ ในตัวธุรกิจนะคะ หลักๆเลยจะส่งที่ประเทศฟินแลนด์และประเทศสวีเดนค่ะ
อย่างนี้มีการคัดเลือกคนที่จะไปร่วมงานยังไงอะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ คัดเลือกคนนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ต้องอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีนะคะ ไม่เกิน หกสิบห้า ปีค่ะ แล้วก็ อา เอ่อ ร่างกายต้องสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
อืม
ที่สำคัญเลย
อย่างนี้จะรู้ผลนานไหมคะถ้าเกิดเราสนใจแล้วขอแบบไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือว่า เอ่อ สมัครช่วงเดือนตั้งแต่ธันวา มกรา กุมภานะคะ แล้วก็เดือนมีนาและเมษาค่ะ จะประกาศผลค่ะว่าคุณ เอ่อ จะได้ไปหรือไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือหลังจากที่เราประกาศผลแล้วว่ารายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ
อืม
ที่ทางบริษัทคัดเลือก หลังจากนั้นเราก็จะนำพาทุกท่านนะคะ เอ่อ ไปยื่นวีซ่านะคะ ที่สถานทูตฟินแลนด์ หลังจากนั้นก็คือจะมาดูอีกทีว่าวีซ่าผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ ในเงื่อนไขที่วีซ่าจะไม่ผ่านก็คือคุณมีคดีที่ประเทศไทยหรือเปล่าอะไรก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ที่เหลือก็คือว่าเรามี เอ่อ หนังสือรับรองมาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ บริษัทที่ประเทศฟินแลนด์ยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้ว นอกจาก นอก นอกเสียจากว่าคุณมีคดีที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของค่าใช้จ่ายล่ะคะ
ค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมดก็คือพร้อมเดินทางเลยอะค่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้วก็คือ หกหมื่นห้าพัน ค่ะ ก็คือในส่วนตรงนี้นะคะ บริษัทออกให้ก่อน สี่หมื่น ไม่มีค่าใช้ เอ่อ ไปเก็บคืนที่นู่นไม่มีดอกเบี้ยค่ะ
อื แล้วอย่างงี้พอสมมุติเราผ่านไปแล้วระยะเวลาในการทำงานประมาณกี่เดือนกี่ปียังไงคะ
เอ่อวีซ่าจะออกทั้งหมดนะคะเป็น Tourist Visa แต่เขาจะระบุไว้ว่านี่คือผู้เก็บผลไม้ป่านะคะวีซ่าจะออกให้ เก้าสิบ วัน แต่ระยะเวลาการทำงานจริงๆจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันค่ะ
feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ตอนนี้คือคนงานเพิ่งกลับมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ feedback ตอนนี้ก็คือคนงานเฉพาะประเทศฟินแลนด์นะคะ สามพันแปดร้อย คนนำเงินเข้าประเทศไทยกว่าพันล้านบาทค่ะ
อืมเห็นว่าเรามีระบบในเรื่องของการดูแลคนที่ไปทำงานที่นู่นด้วยในเรื่องของที่อยู่การกินอะไรด้วยหมดเลย
ใช่ค่ะ อาหารนะคะเราจะมีแม่ครัวค่ะจากประเทศไทยนะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงจากประเทศไทยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อทั้งหมดเลยก็คือจะเป็นอาหารไทยนะคะสามมื้อค่ะมีแม่ครัวทำให้นะคะส่วนที่พักอาศัยนะคะที่พักอาศัยเราจะเป็นที่พักอาศัยที่ถูกต้องตามกระทรวงสาธารณสุขของประเทศฟินแลนด์นะคะเขาจะเข้ามาตรวจสอบทุกปีก่อนที่คนงานไทยจะเข้าพักค่ะ
ส่วนมากงานที่ไปทำจะเป็นงานเกี่ยวกับประเภทอะไรยังไงอะ
งานที่ไปทำนะคะจะเป็นงานเก็บผลไม้ป่านะคะจะมีทั้งหมดสามประเภทนะคะผลไม้ป่าของประเทศฟินแลนด์นะคะจะมีเอ่อทั้งประเทศฟินแลนด์ทั้งสวีเดนนะคะจะมีสามชนิดก็คือหนึ่งค่ะคาวเบอรี่สองก็คือบลูเบอรี่สามก็คือแคนเบอรี่ค่ะ
อืมก็คือไปถึงระยะเวลาแล้วเราก็จะมีการกลับมาแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปได้อีก
ใช่ค่ะก็คือว่าสามารถไปได้ทุกปีแต่ว่าระเอ่อระยะในการทำงานก็คือจะช่วงฤดูร้อนของประเทศฟินแลนด์นะคะก็คือในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาแล้วก็ต้นตุลาก็จะทยอยกลับกันมาแล้วค่ะ
อืมอย่างนี้แบบว่าต่อคนที่ไปอะค่ะเฉลี่ยแล้วว่าไปหนึ่งครั้งกลับมามีรายได้ประมาณกี่หลักอะ
เอ่อเฉลี่ยแล้วนะคะถ้าเกิดพูดถึงรายได้เฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ
ก็คือเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้า วันค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปนะคะส่วนใหญ่เลยตอนนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็นเอ่อชาวเกษตรกรในแถบทางภาคอีสานนะคะตอนก่อนที่จะไปอะค่ะก็คือจะหว่านข้าวหว่านข้าวทิ้งไว้ก็ช่วงตอนที่ข้าวกำลังจะจะเติบโตอะค่ะเขาก็จะไปทำงานที่ประเทศฟินแลนด์แล้วเขาก็จะกลับมาก็คือเป็นช่วงฤดูฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็คนงานทุกคนที่ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอีกอะเขาถือว่าการไปทำงานที่ประเทศฟินแลนด์น่ะค่ะถือว่าเป็นรายได้หลักของเขาเป็นรายได้หลักที่ใช้จ่ายในครอบครัวทั้งปีค่ะ
อืม อืมส่วนมากจะเป็นคนไทยแถบภาคอีสานเหรอคะที่ที่จะชอบไป
ใช่ค่ะคนไทยแถบภาคอีสาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าใครสนใจนะคะก็คือเข้าเอ่อเข้าเพจของกรมการจัดหางานก็ได้หรือว่าเข้าเพจของบริษัทเราโดยตรงก็ได้ค่ะในเพเฟซเพจเฟซบุ๊กนะคะจิราพันธ์ Together ค่ะแล้วก็หรือว่าโทรหาเอ่อในเพจอะค่ะจะมีเบอร์โทรแล้วก็โทรสอบถามได้นะคะทางเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาและก็ตอบทุกปัญหาและทุกคำถามค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนไทยที่กำลังลังเลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไปดีไหมไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงคนไทยที่ลังเลอยากจะไปนะคะก็คือหนึ่งอะค่ะคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะก็อยากให้คิดเอ่อในคิดเห็นถึงข้อนี้แต่ว่าคนใหม่ๆนะคะที่อยากจะไปก็ไม่ต้องท้อนะคะก็คือว่า วันปีนี้เราไปหาประสบการณ์ เราอาจจะได้มาไม่ไม่ไม่ได้เท่าคนเก่า แต่ปีหน้าเราไปถือว่าเราเป็นผู้มีประสบการณ์แล้วเป็นคนเก่าแล้วก็จะได้เงินกลับมาเหมือนคนเก่าๆแน่นอนค่ะ